คะก็มีปัญหาเรื่องหน้าผากใต้ตาร่องแก้มนะคะแล้วก็เป็นคนตาลึกชั้นตาลึกเวลาทำงานและดูตาปือตลอดตาไม่สดใสใบหน้าไม่สดใสนะคะก็เลยตัดสินใจมาปรับโหงวเฮ้งหน้ากับคุณหมอแอมแปร์ที่ Medivine Clinic ค่ะติดตามรีวิวติดตามเพจนี้มาเป็นเวลาประมาณ2ปีแล้วค่ะ
ดูดไขมันก็ไม่เจ็บเลยค่ะ นอนสบายเลย
วันนี้ก็ครบ1เดือนสำหรับการเติมไขมันหน้ากับหมอแอมนะคะที่ Medivine Clinic อิ๋วเป็นคนมีปัญหาเรื่องขมับตอบหน้าผากแบนเบ้าตาลึกชั้นตาไม่เท่ากันแก้มตอบอะค่ะก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณหมอแอมคุณหมอแอมก็เลยปรับรูปหน้าให้ตามที่คุณหมอวิเคราะห์ใบหน้าเราตามที่เราต้องการนะคะก็นี่ครบ1เดือนรู้สึกประทับใจมากกับ ไขมันเราที่